วาเลนไทน์ ตำนานรักที่เบ่งบาน สวัสดีครับทุกคนก็เพิ่งจะผ่านพ้นไปได้ไม่นานนะครับสำหรับวันวาเลนไทน์วันวาเลนไทน์ที่ทุกคนคุ้นเคยกันว่าเป็นวันแห่งความรักแต่คุณรู้หรือไม่ว่าต้นกำเนิดของวันวาเลนไทน์นั้นมีความลับซ่อนอยู่ย้อนกลับไปสมัยโรมันโบราณประมาณปีคศ270จักรพรรดิกรอเดียสที่2ออกกฤษฎีกาห้ามทหารแต่งงานกันเพราะเขามีความเชื่อว่าหากทหารแต่งงานกันจะทำให้อ่อนแอลงแต่ได้มีนักบวชหนุ่มคนหนึ่งที่ชื่อว่าเซนต์วาเลนไทน์ไม่เห็นด้วยกับกฤษฎีกานี้จึงได้ทำการจัดพิธีแต่งงานลับๆให้กับทหารที่ต้องการที่จะแต่งงานจนกระทั่งเมื่อจักรพรรดิกรอเดียสนั้นรู้เรื่องราวนี้จึงทำให้นักบวชเซนต์วาเลนไทน์ถูกจำคุกและตัดสินให้ประหารชีวิตหลังจากที่เซนต์วาเลนไทน์เสียชีวิตลงผู้คนจึงต่างยกย่องเขาและแต่งตั้งให้วันที่ 14 กุมภาพันธ์ของทุกปีนั้นเป็นวันวาเลนไทน์ในยุคกลางนั้นวันวาเลนไทน์ผู้คนจะให้ดอกไม้และของขวัญกันให้กับคนที่รักปัจจุบันวันวาเลนไทน์เป็นเทศกาลที่ฮิตไปทั่วโลกและหลากหลายประเทศมีวิธีการเฉลิมฉลองที่แตกต่างกันส่วนในประเทศไทยนั้นวันวาเลนไทน์จะเป็นวันที่ฮอตฮิตกันในกลุ่มวัยรุ่นโดยจะมีการให้ดอกไม้ของขวัญช็อกโกแลตกับคนที่รักวันวาเลนไทน์จึงเต็มไปด้วยความรักมิตรภาพและการขอบคุณเป็นวันที่เราแสดงความรู้สึกดีๆกับคนที่เรารักแต่อย่างไรก็ตามความรักนั้นไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในวันวาเลนไทน์เพราะเราควรจะให้ความรักกับคนที่เรารักในทุกๆวันและนี่ก็คือเรื่องราวของวันวาเลนไทน์เป็นยังไงกันบ้างครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และเรื่องต่อไปเราจะพูดเรื่องอะไรนั้นอย่าลืมติดตามกันล่ะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ